สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอเตรียมมาปล่อยรถคันนี้เลยค่ะ Honda City SV สีเทานะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวลูกค้าจะมารับช่วงประมาณ 8:30 นนะคะ วันนี้ก็มาดูแลความเรียบร้อยให้แต่เช้านะคะ ในเรื่องของเอกสารเนี่ยเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนอะ แต่ว่าเมื่อเช้าฝนตกนะคะ ก็เลยรีบมาก่อน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่ามีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นฟิล์ม จะไม่ได้ 40-60 เนาะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เดี๋ยวลองไปดูภายในกัน ติดกล้องหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ล้างเรียบร้อย เคลือบเรียบร้อยนะคะ ผ้ายางพรมปูเรียบร้อย ประตูหลังก็เรียบร้อยนะคะ รุ่น SV นะจะเป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ แล้วก็จะตัดเนาะมี ตัดสีครีมบริเวณแผงประตูด้านข้างนะคะ คอนโซลหน้าและคอนโซลกลางค่ะ มาดูฝาท้ายบ้าง มีติด ตัวเซ็นเซอร์เรียบร้อยนะคะ 2 จุดด้านท้ายค่ะ ถาดวางของท้ายรถนะคะ ไหนดูซิดูยางอะไหล่ ยางอะไหล่และอุปกรณ์เปลี่ยนยางครบถ้วนค่ะ เดี๋ยวโอก็จะพามาให้คุยกับพี่เจี๊ยบนะคะ ที่วันนี้มาออกรถ Honda City ตัว SV สีเทากับโอนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่เจี๊ยบกันเล็กน้อยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็คือโอจะถามคำถามสั้นๆนะคะว่าทำไมพี่เจี๊ยบถึงออก Honda City คะพี่เจี๊ยบชอบตรงไหน
อ๋อ ก็ชอบแรกสุดก็คือชอบแบรนด์ Honda ก่อนนะคะ
ค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
แล้วก็ต่อมาที่เป็น Honda City เพราะว่าอาจจะเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็
อื ม
ได้ข่าวว่าประหยัดน้ำมันนะคะ
อืมค่ะพี่เจี๊ยบแล้วก็อีกนิดนึงค่ะทำไมพี่เจี๊ยบถึงมาออกรถกับโอที่ศูนย์ฮอนด้าพระราม2คะ
อ๋อ อันนี้มีผู้ใช้เดิมอะเป็นเพื่อนเขาเคยออกรถที่นี่แล้วเขาแนะนำมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยติดต่อมาค่ะ
ได้แนะนำให้มาซื้อกับโอนะคะบริการถูกใจนะคะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ถูกใจค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตอธิบายภายในด้านในรถนะคะพี่เจี๊ยบด้านนี้ค่ะก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทรถค่ะพี่เจี๊ยบวิธีการสตาร์ทรถนะ
ค่ะพี่เจี๊ยบเหยียบเบรกหนึ่งครั้งแล้วกดปุ่มสตาร์ทแต่อย่าเพิ่งเหยียบนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าพี่เจี๊ยบจะเปิดแค่ไฟ on เช่น จะเปิดแอร์เปิดวิทยุแต่ว่าไม่สตาร์ทรถกุญแจอยู่ในรถเรียบร้อยนะคะพี่เจี๊ยบกดปุ่มสตาร์ทนะคะสองครั้งโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกค่ะ
หมายถึงจะเปิดไฟ
ใช่จ้ะ
สตาร์ทอยู่ใช่ไหมอ๋อโอเค
ปุ่มสตาร์ทด้าน
กดสองครั้ง
หนึ่งครั้งใช่ค่ะหนึ่งครั้งก่อนปุ๊บแล้วก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไฟมาแล้ว แบบนี้ค่ะพี่เจี๊ยบก็จะสามารถเปิดแอร์ได้เปิดวิทยุได้ เปิดไฟได้นะคะ แต่ถ้าพี่เจี๊ยบจะสตาร์ทรถก็ต้องเหยียบเบรกด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ
อันนี้เบรก
ใช่ค่ะ
แล้วกดอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ จะเป็นการสตาร์ทรถค่ะ โอเค แบบนี้ก็จะสตาร์ทรถแล้วค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายใน part อื่นๆนะคะ
อันนี้เข้า P อยู่เนาะ
พี่เจี๊ยบ เดี๋ยวต่อไปก็จะอธิบายในส่วนของหน้าจอนะคะ ทุกครั้งที่พี่เจี๊ยบสตาร์ทรถขึ้นมานะ ก็จะขึ้นแบบนี้พี่เจี๊ยบกดตกลง
อืม อืม
แค่นั้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นวิทยุนะคะ เลือกได้ว่าเราจะฟังจากโหมดไหน พี่เจี๊ยบต่อบลูทูธไหม
มีค่ะ
นะเดี๋ยวต่อให้เลยไหม
อืม โอ้ยเปิดอยู่ค่ะ
เปิดบลูทูธแล้วนะคะ เบรกมือต้องดึงด้วยครั้งแรกในการที่ต่อนะ พี่เจี๊ยบก็ดึงเบรกมือได้เลย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ต้องเขาให้จอดรถ
อืมไม่งั้นมันไม่ได้
เวลาทำต้องจอดรถคือขณะขับอะเขาจะไม่ให้ทำนะคะ
อืมอืม
ก็เข้ามาเมนูนี้ แล้วก็เลือกการตั้งค่า
อือฮึ
เลือกบลูทูธ
อือฮึ
เลือกเพิ่มโทรศัพท์ ที่โทรศัพท์จะขึ้นว่า Honda HFT ขออนุญาตนะคะพี่เจี๊ยบด้านล่าง ขึ้นค่ะพี่เจี๊ยบเลือกได้เลย
ไหนอ่ะไม่เห็นขึ้นเลย
อันบนอ่ะเดี๋ยวกดให้นะ อันนี้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวมันจะให้กด
แล้วเดี๋ยวถ้าเพิ่มของน้องมีนก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะเชื่อมไปได้หลายเครื่อง แต่จะใช้งานได้ทีละเครื่องนะคะ
อ่าเข้าใจ
ค่ะ
ได้แล้วเนาะ
เชื่อมต่อแล้ว อันนี้บอกคลื่นบอกแบต แล้วก็บอกว่าเชื่อมต่อบลูทูธอยู่นะคะปกติพี่เจี๊ยบฟังเพลงจาก
ค่ะ
YouTube ไหม หรือ Spotify
ฟังจาก YouTube
อ่ะพี่เจี๊ยบลองเปิดจาก YouTube เลยค่ะ เดี๋ยวบอกให้เปิด
แล้วมันจะหน้าจอมันจะเห็นไหม
ไม่หน้าจอไม่เห็นค่ะได้ยินเสียงค่ะพี่เจี๊ยบ
อ๋อเห็นได้ยินแต่เสียง
เปิดอะไรค่ะไหนก็ได้
อันไหนก็ได้เหรอ
ใช่ที่เป็นเพลง
อ้าวฟัง The Ghost อ่ะ
ฟังผีเหรอ <laughs> ฟังเรื่องผีเหมือนหนูเลยหนูอาจจะชอบฟังแบบ คดีไขคดีฆาตกรรม
เหรอเหรอเดี๋ยวก่อนเรื่องของเรื่องมองไม่เห็น
ใช่
แป๊บนะ
จ้า
โอ้ยเพลงก็ไม่ค่อยได้ฟังหรอก อ๋อแต่ตอนเช้าพี่จะชอบฟังประชุมอะไรอย่างเงี้ย
ได้เข้าหมดเลย Clubhouse อะไรได้หมด
อ๋อ
อ่ะพี่เจี๊ยบเลือกนะ แล้วกดตรงนี้เป็นบลูทูธ audio
อืม
พี่เจี๊ยบเปิดเพลงดังๆที่โทรศัพท์ด้วยนะคะ
ไม่เข้าแล้วเหรอ
แล้วก็เปิดตรงนี้
อืมนั่นไงฟังเพลงเพื่อชีวิต
มาแล้วเพลงมาแล้ว แบบนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยค่ะ ที่พวงมาลัยก็ได้นะคะพี่เจี๊ยบบวกกับลบ
อืม
แบบนี้ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวอธิบายส่วนอื่นต่อนะคะ
ปิดก่อน
ได้ค่ะ ว่าไงคะ
ถ้ามันพูดอย่างนี้คืออะไรน้ำมันจะหมดเหรอ
น้ำมันค่ะพี่เจี๊ยบเดี๋ยวออกไปเติมน้ำมันก่อน
อ๋ออันนี้คือเตือนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขึ้นเตือนค่ะพี่เจี๊ยบ
อืมโอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เจี๊ยบก็ออกรถไปแล้วนะคะ พี่เจี๊ยบน่ารักมากๆนะคะ เป็นลูกค้าแนะนำของโอเองค่ะ คุณโบแนะนำมานะคะ ขอบพระคุณคุณโบมากค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ รถยนต์ Honda โปรโมชั่นดีๆนะคะ ได้การดูแลแบบพี่เจี๊ยบไปเลยนะคะ ก็สามารถโทรหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ที่หน้าจอค่ะ โออยู่ที่นี่เลย พระราม2 Honda Automobile นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ